สวัสดีครับสมชายขายที่มากันอีกแล้ว โอ้โห วันนี้มาที่สวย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 มาก ราคาโคตรถูก ที่ดิน สิบแปด ไร่ สาม งาน สี่สิบเก้า ตารางวา อยู่ถนนพหลโยธิน เลยแยกตากฟ้า ห้า กิโลเมตร ที่ดินถมสูงเท่าถนน มีสิ่งปลูกสร้าง อาคารที่พักห้องพักคนงานโรงเก็บของ แท้งน้ำ บ่อน้ำบาดาล ไฟสามเฟส คอกวัว ทำฟาร์มได้เลย ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ หรือจะซื้อไว้ทำปั๊ม ทำเลยอดเยี่ยม ราคา สิบสามล้านสามแสนติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ด่วน ที่ดินทำเลทองราคาถูกแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว รีบติดต่อด่วน โอ้ ถมสูงเลยเนาะ
สูง
อืม โอ้ เกือบเมตรนะเนี่ย
ก็ประมาณเมตรหนึ่งพี่ที่ถมไว้ตอนแรกคือเราตั้งไว้ที่เมตรหนึ่ง
เนาะอืม อืม ลูกหลังด้วย โอ้ พื้นที่ดีมาก สวยมาก ไอ้ ไอ้ตรงนี้ของเราไหม
ใช่หมดครับตรงเนี้ยครับตรงขอบ
อ๋อ ตรงแนวนะ แนวยาวไปเลย
ใช่ครับแนวยาวไปเลย
อ๋อ อ่านี่ครับตรงนี้ ก็ให้เห็นแนวยาวไปเลยอ่าที่เห็นรั้วนี่ฝั่งโน้นก็เป็นของที่นี่ด้วย
ครับรั้วฝั่งนู้นแล้วมันจะมีถนนเล็กของเราคั่นอีกทีหนึ่ง
อ่า อ๋อโอเคตรงโน้นมี มีมีรั้วอยู่เนาะมีเสารั้วอยู่อืม
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นตรงนี้ก็จะมี อาคารเล็กๆอ่ามุงหลังคาไว้
ครับอันนี้ก็
อืม อันนี้เป็นฟาร์มวัวเก่านะด้านหลังก็ยังมีฟาร์ม
ครับ
ยังมีคอกอยู่ อ๋อวัวนมเหรอเนี่ย
วัวขุนครับ
อ่าอันนี้ก็ เข้ามาบริเวณด้านใน
ครับ ขุดร่องน้ำไว้ระบายน้ำ
อืม
ออกไปลงสระข้างหลังนะครับมีสระ
ตรงนี้เป็นไฟสามเฟสด้วยอันนี้พื้นคอกนี่ก็เป็นพื้นปูนเรียบร้อย
พื้นปูนทั้งหมด
อ่าสังเกตว่าพื้นคอกนะครับเป็นพื้นปูนเรียบร้อยเลย ไม่ต้องเท อ่าสังเกตนะครับตรงนี้ อาจจะมีเสารั้วอยู่ แต่ว่าเสารั้วนี่ยังไม่สุดพื้นที่นะ นี่นี่เดี๋ยวมาดู
แค่สองส่วนสามครับ
อ่าสองสามนี่มาดูตรงนี้จะมีทางนี่อ่ามีทางเสร็จปุ๊บ อ่าเลยทางไปนี่ถึงจะเป็นสุดพื้นที่เราอืม ทำฟาร์มทำอสังหาริมทรัพย์ทำอู่ทำโกดังทำปั๊มน้ำมันทำเลโคตรดีโคตรดีขอบอกราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วที่นี่ที่เดียวไม่ต้องพูดมากไม่พูดเยอะเจ็บคอ มาดูที่กันเลยดีกว่า ที่สวยทำเลทองทำเลทอง อยู่ถนนพหลโยธินจากแยกตากฟ้าห้ากิโลเมตรนัดดูพื้นที่ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่งด่วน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 